เออ
นะคะก็
ค่ะ
ก็จะต้องบอกลูกบอกว่าเออลูกเนี่ยสมมติลูกคนนี้ อ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะก็
อืม
สมมุติว่ามีเพื่อนมาล้อเลียนลูกว่าอีอ้วนไอ้อ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกจะทำยังไงลูกจะมีปฏิกิริยาตอบเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องสอนลูกอะค่ะว่าอ่ะเล็กถ้าหากว่าคุณเล็กเป็นลูกหมอเงี้ยหมอบอกอ่ะลูกจ๋า ถ้าเกิดมีคนมาล้อคุณเล็กว่าอ้วนนะแล้วคุณเล็กก็อ้วนจริงๆซะด้วยเสียคุณเล็กจะทำยังไงจ๊ะจะตอบลูกไปยังไงจ๊ะ
อืม น่ารักดีจะตายเพราะว่าเขาไม่ได้อ้วนเหมือนเราไง
อืม อ่าอิจฉาเรา
ใช่ไหม
อ่ะไปไปไปกลายเป็นอย่างนั้นไปคิดในทางบวกว่าเออเขาเขาอาจจะอิจฉาเราก็ว่าคนอ้วนนี่มันเต่งตึงนะ
<laughs> อ่าใช่ไหม
<laughs> ผิวพรรณผุดผาดนะหน้าตาก็แบบผ่องใสอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญคนอ้วนก็มักจะอารมณ์ดีหัวเราะอะไรเงี้ยจะเป็นเพราะว่าชอบกินของหวานอะไรก็เลย
เออ อืม อ่า
ก็เลยอารมณ์ดีเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะคะ
ไม่ได้เป็นโรคขาดสารอาหาร
อ่าแล้วเราจะมีวิธีโต้ตอบเพื่อนยังไงบ้างไอ้เพื่อนที่มันชอบล้อเหลือเกินอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เอออาจจะบอกเขาบอกว่าไง เออ อ้วนแล้วไม่ได้ทำให้ใครใครเดือดร้อนก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะแบบแล้วตัวเองอ่ะดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันนะรูปร่างตัวเองก็กำลังสวยอยู่นะอย่าให้อ้วนเหมือนเรากันละกัน <laughs> ชมก็ไปเลยไม่ด่าเขา <laughs> บอกเออแต่ตัวเองอ่ะนะตัวเองอ่ะนะตัวเองตัวเอง <laughs> ตัวเองรูปร่างกำลังสวยเลยนะอย่าให้อ้วนเหมือนเขากันละกันนะอะไรเงี้ยเออเขาก็คงจะเลิกล้อเราเองอ่ะนะแต่ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขาล้ออีอ้วนไอ้อ้วนอะไรเมื่อไหร่ก็ตามแล้วเราก็ฟัดก็เฟียดโกรธแบบโกรธจนกระทั่งมือไม้สั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเห็นเป็นเรื่องสนุก
อืม อืมมันเหมือนกับทำเหมือน
ใช่ไหม มันเหมือนสนุกเออทำให้เขาเกิดอารมณ์ขึ้นมาแบบทำให้มันสนุกเขาอะแล้วเขาก็จะล้ออยู่บ่อยๆแต่ถ้าหากว่าเขาล้อเราแล้วเขาไม่ได้ผลอะไรเลยเรากลับหันไปยิ้มกับเขาบอกว่าเขาก็อยากรูปร่างดีเหมือนตัวนะ <laughs> เขาก็อยากรูปร่างดีเหมือนตัวนะว่าแต่ตัวเถอะ <laughs> ตัวอย่าให้อ้วนเหมือนเขากันละกันนะ <laughs> อะไรประมาณอย่างนี้บอกด้วยความหวังดีนะอะไรเงี้ยแต่เขาว่าเขาก็เป็นอย่างนี้ของเขาเขาก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม อืม
ก็อาจจะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเด็กๆบางคนก็ชอบถูกเพื่อนแย่งของเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องถามลูกว่าเออเวลาลูกถูกคนอื่นเขาแย่งของเล่นลูกจะทำยังไง
อืม
อ่ะลูกจะทำไงจ๊ะคุณเล็ก
ก็แบ่งเขาเล่นก็ได้ใช่ไหมของของเราเราเล่นเมื่อไหร่ก็ได้
อืมแบ่งเออบอก ของของเราใช่แล้วก็บอกว่าโถเอ้ยเป็นของของเรายังไงมันก็ต้องเป็นของของเราคือไม่คืนให้เราแล้วก็เอาตำรวจจับซะเลยอะไรอย่างเงี้ยถามมาขโมยของของเราแล้วมันก็ฟ้องคุณครูก็ได้อะไรต่อมีอะไรก็อ่ะเธออยากเล่นใช่ไหมแบบอยากเล่นที่หลังมาขอเราดีๆนะอย่างเงี้ยเราจะให้เล่น
อืม อ่ะเล่นไปก่อน อืม
เขาก็บอกเออที่หลังไม่แย่งหรอกเพราะขอดีๆก็ให้อยู่แล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้เล่นเล่นสักพักนึงไอ้ของพวกนี้นะเวลามันไม่ได้เล่นมันก็อยากเล่นล่ะแต่พอมันเล่นเสร็จแล้วมันก็มันก็ไม่อยากเล่นแล้วล่ะเดี๋ยวเล่นแป๊บๆมันก็เบื่อมันก็ทิ้งคืนมาให้เราเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ทีนี้ เวลาที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆเหตุการณ์เฉพาะหน้าต่างๆซึ่งทำให้ลูกโกรธงอนหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วลูกสามารถควบคุมอารมณ์ได้ สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ควรจะต้องทำก็คือจะต้องชมเชยเขามากๆเลยนะสมมติว่าในกรณีที่เขาเนี่ยแบบถูกน้องแย่งของเล่นอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็อาจจะสอนเขาว่าเออเวลาถูกน้องแย่งของเล่นน้องก็ก็ควรจะอนุญาตให้น้องก็บอกน้องบอกว่าขอพี่ดีๆสิแล้วเดี๋ยวพี่จะให้เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็สมมติลูกพูดได้พูดแบบนี้ได้แล้วก็ลูกรู้สึกดีใจนะเออที่ที่เอ่อเราเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับน้องนะมีของเล่นแบ่งให้น้องเราก็ต้องชมเขากอดเขาบอกโอ้โหลูกน่ารักจังเลยเป็นคนดีหาคนดีอย่างนี้ยากแล้วนะเป็นคนมีน้ำใจ แหมมีน้องกับเขาสักคนหนึ่งก็ก็ก็เอ่อ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เราจะดูแลน้องได้ดีอย่างนี้อะไรเงี้ยชมเชยเขาแล้วบอกแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยที่ลูกทำตัวเป็นพี่ที่ดีอะไรแต่เนี้ยคือให้คำชมเชยกับเขาเขาก็จะมีความรู้สึกเขาก็มี self-esteem มีความนับถือตัวเองมากขึ้นแล้วต่อไปเขาก็จะทำตัวแบบนี้คือแทนที่ว่าเวลาเจอน้องแย่งของเล่นก็ทุบเลยทุบสองอักสามอักอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือพ่อแม่ในถักมีเวลาก็อาจจะพาลูกไปทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับการแสดงความเมตตาเช่นพาลูกไปเยี่ยมเด็กกำพร้าบ้างนะพาลูกไปเยี่ยมคนชราหรือว่าคนพิการอะไรต่างๆนานาคนเจ็บคนป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อว่าลูกเขาจะได้มีความรู้สึกเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนแล้วก็มองเห็นว่าคนอื่นเนี่ยเขาลำบากกว่าเราเยอะ นะตัวเราเองเนี่ยเราเกิดมาโชคดีแค่ไหนแล้วที่เราไม่เป็นอย่างนั้นที่เราไม่พิการที่เราไม่เป็นโรคเจ็บป่วยเป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็ ให้เขาฝึกการให้ นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อแม่เด็กที่มีอารมณ์ก้าวร้าวอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าเป็นเด็กที่มีพลังงานสูง
อืม
คือเด็กบางคนนี่พลังงานก็ไม่สูงหรอกบางทีก็ชอบชอบ เฉยเฉยแฉะแฉะพ่อแม่บอกว่าเออลูกฉันเป็นคนเย็นชาไอซ์ทีอะไรประมาณนี้ <laughs> เอชาเย็น <laughs> ไอซ์เป็นไอซ์ทีแบบไม่ค่อยรู้รู้สึกรู้สมอะไรเลยเรียกอะไรมาก็เฉยเมยอะไรต่อมีอะไรแต่ลูกบางคนนี่เหมือนก็ active มากแล้วก็มีอะไรก็ไม่พอใจก็กระฟัดกระเฟียดไม่พอใจก็โมโหวู่วามอะไรแบบนี้แสดงว่าเขาเป็นเด็กที่มีพลังงานโดยเฉพาะถ้าเขาย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะคุณเล็ก
ค่ะ
พวกนี้ก็จะยิ่งโอ้โหพลังงานแบบอารมณ์เพราะฮอร์โมนด้วยไงฮอร์โมนไปกระตุ้น ทำให้เกิดฮอร์โมนเดือดเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยพ่อแม่ควรจะต้องจัดหา การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับเด็กพวกนี้ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าการออกกำลังกายก็จะเป็นการทำให้เขาได้มีโอกาสระบายพลังงานที่มีอยู่ในตัวได้
อืม
นะคะอันนี้ก็คือคร่าวๆคือวิธีจัดการกับกับเด็กที่ก้าวร้าวแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องต้องหยุดพฤติกรรมเขาทันทีเลย
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนแป๊บนึงมีผู้ฟังส่งข้อความเข้ามาบอกว่าอยากคุยกับคุณหมอด้วยหมายเลขโทรศัพท์นี้นะคะศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่และเจ็ดห้า สามหมายเลขนะคะศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่และเจ็ดห้าช่วงนี้เราจะไปพักฟังเรื่องของดอกกุหลาบเป็นเกร็ดความรู้นะคะแล้วก็ตามด้วยเพลงที่คุณหมอบอกว่าฝากกันกับงานของ The Impossible สักหนึ่งเพลง
ค่ะ
แล้วก็กลับมาอาจจะได้พูดคุยกันกับผู้ฟังนะคะที่เป็นเจ้าของหมายเลขเจ็ดสี่หนึ่งห้านะคะก็อาจจะโทรเข้ามาคุยกันกับคุณหมอศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่และเจ็ดห้าค่ะ
Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ยอดรักยายเธอเมินหน้า เหมือนว่า ไม่รักหรือไร บอกแล้วเธอจำได้ไหม รักเธอ รักเธอรักเธอ โลกนี้ไม่มีความหมาย ขอยอมตายจะควานหาเธอ สุดชีวิตคิดว่าคงจะเจอ ขอบอกเธอ ว่ารักนิรันดร์ จะตามเจ็ดคาบสมุทร โลกคงหยุด เพื่อดูฉัน จะตามถึงดวงพระจันทร์ เอาดวงดาวนั้น มากำนันแด่เธอ ยอดรักฉันยังร้องไห้ หัวใจ ปวดร้าวเพราะเธอ ห้ามแล้วก็ยังบ่นเพ้อ ขาดเธอ เหมือนดังขาดใจ จะตามเจ็ดคาบสมุทร โลกคงหยุด เพื่อดูฉัน จะตามถึงดวงพระจันทร์ เอาดวงดาวนั้น มากำนันแด่เธอ ยอดรักฉันยังร้องไห้ หัวใจ ปวดร้าว เพราะเธอ ห้ามแล้วก็ยังบ่นเพ้อขาดเธอเหมือนดังขาดใจ
ขาดเธอขาดใจ The Impossible นะคะ ตามที่ได้สัญญากันเอาไว้
อ่า ค่ะว่าจะมาเปิดให้อาทิตย์ละเพลงนะคะขาดเธอเหมือนดังขาดใจ
ค่ะ <laughs> อืม
อืมอย่าเพิ่งขาดเลยอืมอืม
บอกใครหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้คุณเอมอยู่ในสายที่ว่าอยากจะคุยกับคุณหมอนะคะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ เออไม่ใช่ คุณเอมคะ
<laughs> คุณเอมค่ะสวัสดีค่ะหมอหนุ่ยค่ะ
คุณเอมคะ คุณเอมคะ สวัสดีค่ะ
คุณเอมรอสายอยู่เปล่าคะ
คุณเอมได้ยินไหมคะเนี่ย
คุณเอมหายไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวให้ด้านนอกเช็คสายอีกนิดนึงนะคะ ว่ายังอยู่หรือเปล่านะคะอ่ะ กลับมาว่ากันต่อนะคะว่า สิ่งที่เอ่อเรากำลังกังวลกันณวันนี้เนี่ยก็คืออย่างที่เราเพิ่งพูดจบไปในเรื่องของเด็กก้าวร้าวเนี่ย
อืม
ดูแล้วเหมือนกับว่าความความเมตตาความอ่อนไหวในหัวใจของเด็กเนี่ยหรือว่าคนปัจจุบันเนี่ยมันลดน้อยลงไหมคะคุณหมอ
ค่ะปัจจุบันลดน้อยลงปัญหาของมันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่หมอหนุ่ยดูเด็กพวกนี้เนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงดู
อืม
นะคะ
ค่ะ
เด็กที่เกิดมาท่ามกลางการเลี้ยงดูที่สิ่งแวดล้อมที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยเขาก็จะดูดซึมเอาความก้าวร้าวนี่เข้ามาในตัวเขาตั้งแต่เด็กๆเพราะนั้นพอโตขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
ของที่มันสะสมมาเยอะๆตั้งแต่เล็กมาจนโตเนี่ยบางทีมันแก้ยากๆคุณเล็ก
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเราต้องแก้ที่ตัวพ่อแม่ของเด็กด้วยนะคะว่าถ้าเราคิดที่เราจะมีลูกแล้วเราก็คิดว่าเราไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงดูลูกเราไม่มีเวลาแล้วเราเหนื่อยมากไม่ว่าจะเป็นปัญหาปัจจัยทางด้านการเงินหรือปัจจัยทางด้านเวลาหรือปัจจัยทางด้านเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวด้วยกันเองเนี่ยก็อย่าเพิ่งมีลูกเลยเพราะว่าบาปกรรมทุกอย่างสิ่งที่ทำทุกอย่างมันก็จะไปตกกับลูกของเราเพราะหมอเคยเห็นครอบครัวหลายครอบครัวนะคุณเล็กนะ
อืม อืม อืม
พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันเลยอะ
อืม
แล้วก็ทะเลาะกันบางทีมันก็ลงไม้ลงมืออย่างน้อยทะเลาะกันเนี่ยมันก็จะบางทีก็ด่าไปถึง คุณพ่อคุณแม่ถึงบรรพบุรุษอะไรแบบนี้เนี่ย
อืม
ซึ่งมันก็ถือเป็นการก้าวร้าวทางคำพูดใช่ไหมคะ
อืม
บางรายก็จะมีก้าวร้าวทางการกระทำก็อาจจะมีทุบตีหรือขว้างแก้วหรือว่าอะไรต่อมีอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ขว้างเขาเรียกว่าขว้างจานบินอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้ลูกเนี่ยเขาก็จะดูดซึมเอาไอ้ไอ้ซึมซับพวกนี้เข้าไปทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งเขาเห็นเป็นเรื่องธรรมดาชีวิตของเขาเกิดมาเจอแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเมื่อพ่อแม่ไม่พอใจอยู่ด้วยกันทุกวันก็ตีกันทุกวันด่ากันทุกวันเมื่อฉันออกอยู่ไปข้างนอกฉันอยู่กับเพื่อนฉันไม่พอใจฉันอยากได้อะไรเก็บกดฉันจะเอาให้ได้ฉันก็จะใช้วิธีเดียวกับที่พ่อแม่ทำกัน
อืม อืม
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แบบว่า ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นปัจจัยทางด้านเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว
ค่ะ
ที่บางคนก็ปัจจัยทางด้านการเงินคุณเล็กเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าเมื่อความ ความรักเมื่อเราคนเราเวลาเวลามีความรักเมื่อความจนเข้าทางประตูเนี่ยความรักมันก็โบยบินออกทางหน้าต่าง
อืม
นะคะก็หมายถึงว่า
ค่ะ
ตอนรักกันเนี่ยน้ำต้มผักก็ว่าหวานนะยามชังนี่แบบ
อืม
คะมีคนเข้ามา
ค่ะ
จะขอคุยด้วยใช่ไหมคะ
คุณอรวีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอรวีสัจจานนท์หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
<laughs> เสียงเพราะเหมือนคุณอรวี
ค่ะเออคุณหมอคะเออจะสอบถามอะไรหน่อยอะค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เออพอดีหนูอะมีลูกสาวค่ะเกือบจะสองขวบแล้วพอดีพอดีเหงือกเออที่เหงือกเขาค่ะมันบวมมันบวมแบบว่าทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยค่ะไม่ทราบว่าเป็นอะไรค่ะ
อยู่ๆบวมหรือว่าบวมมาตั้งแต่เกิดคะ
เอออยู่ๆบวมค่ะ
อ๋อเหรอเขาเจ็บไหมล่ะคะ
น่าจะเจ็บอะค่ะเขาบอกเจ็บเจ็บเจ็บ
เอาเหรอก็อาจจะเกิดเหงือกอักเสบหรือว่าอะไรสองขวบนี่เคยแปรงฟันให้ลูกมั้งหรือยังคะ
เคยค่ะเคย
เวลาแปรงเขาเจ็บไหมคะ
เวลาแปรงไม่เจ็บนะคะเวลาตอนแปรงแต่ว่าก่อนหน้าก่อนหน้าที่เขาจะเจ็บเหงือกค่ะเขาคออักเสบมามาก่อน
ค่ะ มีรู้สึกเอ่อบวมมากถึงขนาดว่าน่าจะมีอักเสบมีหนองมีหนองอะไรแถวรากฟันฟันผุอะไรหรือเปล่ามีฟันผุบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะค่ะแต่พอดีพาไปคลินิกใกล้บ้านนะคะแล้วคุณหมอเขาแนะนำให้เอาน้ำเกลือมาคอยเช็ดคอยเช็ดที่เหงือกกับฟันให้เขาเพราะว่ามัน
อืมอืม
จะหายไวแล้วก็ให้ยาแก้อักเสบมากินนะ
อ่าโอเคคุณหมอให้แล้วก็ดีแล้วก็กำลังจะบอกว่าการใช้น้ำเกลือนี่ก็ช่วยมากช่วยช่วยได้มากอะอย่างน้อยก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคในปากเนี่ยนะคะสาเหตุเนี่ยก็คือการเหงือกอักเสบเนี่ยนะคะอาจจะเกิดจากการติดเชื้ออะไรในช่องปากเนี่ยนะคะอาจจะมีฟันผุร่วมด้วยหรือจะมีเศษอาหารเข้าไปติดเพราะสองขวบนี่ก็เริ่มทานอาหารอะไรอาหารแข็งบ้างแล้วนะคะบางทีอาจจะไป
ค่ะ
ติดฟันติดอะไรแล้วเราก็ไม่ฟันน้ำนมก็แบบผุง่ายด้วยนะคะบางทีดูดนมค้างคืนไว้ตลอดคืนก็อาจจะทำให้แมงกินอะไรต่อมีอะไรฟันผุก็จะทำให้ลึกเข้าไปทำให้เหงือกบวมได้เหงือกอักเสบได้อันนี้ก็อาจจะต้องกินยาแก้อักเสบสักพักหนึ่งแล้วก็เราก็ต้องป้องกันไม่ให้เป็นอีกด้วยการดูแลรักษาฟันให้สะอาดนะคะดื่มนมแล้วก็ต้องทานน้ำตามทุกครั้งถ้าทานอาหารก็ควรจะต้องแปรงฟันทุกครั้งนะคะแล้วก็บ้วนด้วยน้ำเกลือนี่ก็จะช่วยได้เยอะเลย
ค่ะ อืม แล้วแต่แต่เวลาเช็ดเช็ดปากให้เขาเลือดออกเต็มเลยค่ะไม่รู้
อ่าเลือดออกตามไรฟันด้วยใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่ถ้าเหงือกอักเสบเนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเหงือกถ้าถ้าถ้าเหงือกอักเสบเนี่ยมันจะมีมักจะมีเมื่อกี้จะว่าจะถามแล้วว่ามีเลือดออกหรือเปล่าส่วนใหญ่มักจะมีเลือดออกด้วยนะคะก็อาจจะต้องให้เสริมวิตามินซีให้ลูกนิดนึงนะคะเพื่อช่วยให้เส้นเลือดที่มาเลี้ยงตรงบริเวณนั้นแข็งแรงขึ้น
อืม
นะคะส่วนวิตามินให้กินอาหารที่อาจจะให้ทานน้ำส้มอะไรเงี้ยน้ำส้มคั้นน่ะนะคะ ค่ะก็จะช่วยให้ลูกได้วิตามินซีทุกวันเลยนะคะ
อ๋อ แล้วสองขวบนี้ทานน้ำมันตับปลาได้หรือยังคะ
เออพวกน้ำมันดับปลานี่หมอยังไม่ค่อยแนะนำให้กับเด็กเล็กๆเท่าสักเท่าไหร่เพราะพูดจริงๆแล้วน้ำมันตับตับปลาเนี่ยมันจะมีวิตามินที่ละลายในไขมันคืออย่างที่เคยบอกนะคะว่าวิตามินมีอยู่สองจำพวกคือวิตามินที่ละลายในน้ำกับวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะทีนี้น้ำมันตับปลามันจะเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำมันมันถึงจะเรียกว่าน้ำมันตับปลานะคะ ทีนี้ทีนี้มันก็จะเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำน้ำที่ละลายในน้ำมันก็จะมี A D E K อยู่สี่ตัววิตามิน A วิตามิน E วิตามินเอ่อ A D E K วิตามิน A แล้วก็วิตามิน D แล้วก็ E แล้วก็ K นะคะมีอยู่สี่ตัว A เด็ก A เด็ก A D E K นะคะนอกจากนั้นคือวิตามิน B วิตามิน C บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำทีนี้วิตามินที่ละลายในน้ำสมมติว่าถ้าเรากินแล้วเกินขนาดไปสมมตินะคะกินเกินขนาดไปมันก็จะละลายเนื่องจากมันละลายในน้ำมันก็ละลายในปัสสาวะแล้วก็ถ่ายออกมาหมดมันก็จะไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับร่างกายแต่เรากินเกินขนาดไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรกินทุกวันก็ไม่เป็นไรมันก็จะออกมากับปัสสาวะบางคนทานวิตามิน บี เข้าไปในฉี่ออกมานี่มีกลิ่นวิตามิน บี ออกมาเลยนะคะแต่ถ้าเป็นน้ำมันตับปลาซึ่งเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำมันสมมติว่าเรากินเกินขนาดสมมตินะคะกินเกินความต้องการของร่างกายเราไปเนี่ย บางทีมันก็จะไปสะสมอยู่ในไขมันที่อยู่ตามตัวมันไม่ออกมาค่ะนี่มันสะสมถึงจุดหนึ่งถ้ามันเยอะเนี่ยมันก็ทำร้ายร่างกายเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในเด็กๆเล็กๆหรือแม้กระทั่งเด็กโตก็แล้วแต่น้ำมันตับปลานี่เวลาจะทานต้องทานด้วยความระมัดระวังเยอะนะคะคือต้องทานเฉพาะในเด็กที่ขาดขาดวิตามินพวกนี้จริงๆถึงจะทานถ้าหากว่าเด็กทานอาหารได้ตามปกติก็ไม่จำเป็นต้องทาน นะคะอืมให้
อืม เออ
ให้ทานพวกวิตามินรวมซึ่งมีวิตามิน บีวิตามินซีอะไรอย่างนั้นจะดีกว่าแล้วเด็กคนนี้ถ้ามีเลือดออกตามไรฟันแบบนี้เลือดออกตามเหงือกแบบนี้ให้แนะนำให้ทานวิตามินซีด้วยนะคะอาจจะไปซื้อทานสองขวบนี่อาจจะซื้ออย่างเม็ดละห้าสิบมิลลิกรัมให้ทานวันละเม็ดอะไรแบบนี้นะไปซื้อตามร้านขายยาห้าสิบมิลลิกรัมพอไม่ต้องเยอะนะคะ
วิตามินซี ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่แต่ถ้าเป็นอาการเหงือกบวมนี้กินกินแต่ยาแก้อักเสบใช่ไหมคะ
อ่าตอนนี้แก้อักเสบแล้วก็ที่สำคัญคืออาหารนะคะอาหารนี่หนึ่งถ้าเป็นอาหารที่ร้อนๆนะคะอย่างเช่นซุปร้อนๆอะไรเงี้ยเด็กอาจจะยิ่งทานแล้วยิ่งแสบเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะถ้าเป็นแผลในปากด้วยบางคนเป็นแผลที่เหงือกด้วยนะคะทานไม่ได้หนูก็อาจจะต้องถ้าเด็กไม่ไอนะคะอาจจะให้ทานอะไรที่มันเย็นๆเช่นนมแช่เย็นน้ำหวานเย็นๆหรือว่าไอศครีมวานิลาเย็นๆอะไรเงี้ยอาจจะช่วยเขาได้เยอะทำให้เขาได้อาหารด้วย
ค่ะ
ให้ได้อาหารอาจจะทำทำเป็นนมเย็นๆอะไรนิดนึงจะทำให้เขา ได้คล่องขึ้นและอย่าไปทานอาหารที่เขาต้องเคี้ยวเยอะๆอะค่ะเคี้ยวเยอะเช่นเนื้อสัตว์อะไรนะถ้าจะให้เนื้อสัตว์ก็คงจะเป็นเนื้อปลาหรือเนื้ออะไรที่มันบดละเอียดที่เขาไม่จำเป็นต้องเคี้ยวอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะและอาหารพวกของทอดๆกับกรอบขนมคุกกี้กับกรอบก็อย่าไปให้นะคะเพราะว่าเขาเคี้ยวมากๆแล้วเขาก็ยิ่งอักเสบมากขึ้น
อืม
บางทีเด็กก็อาจจะแบบช่วงนี้ฟันกำลังขึ้นเต็มปากอะไรแบบนี้เด็กก็กำลังมันเคี้ยวแล้วก็ชอบแบบเอาของล่งของเล่นมากัดเล่นบ้างอะไรบ้างอะไรก็ต้องระวังอะนะคะของเล่นก็ควรจะต้องล้างน้ำทุกวันก่อนให้เขาให้เขาเล่นเพราะว่าเด็กโดยเฉพาะ หกเจ็ด เดือนเนี่ยเด็กตอนอายุ หกเจ็ด เดือนเล็กๆเนี่ยชอบฟันกำลังขึ้นก็ยังมักจะคันปากอยากจะหยิบนู่นหยิบนี่มามามาเคี้ยวเล่นน่ะนะคะแล้วถ้าหากว่าของเล่นวางไว้ค้างคืนทีน้ำลงน้ำลายเด็กวางไว้อย่างเงี้ยกลางคืนไม่รู้มีตัวอะไรแมงส่งแมงสาบอะไรมาตอมมาอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนเช้าเด็กก็มาเล่นใหม่เอาใส่ปากใหม่คิดดูสิคะเชื้อโรคก็เข้าไปในปากลูกเราทำให้เกิดการอักเสบได้ตั้งเยอะใช่ไหมคะหรือเด็กวัยนี้บางทีอาจบางคนอาจจะชอบดูดนมดูดนมจนเพลินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังเรื่องฟันผุด้วยนะคะ
อืมค่ะ
อืมมีอะไรจะถามหมออีกไหมคะ
แล้วแล้วเออพอดีคุณยายที่บ้านนะคะคุณหมอพอดีว่าแบบเขาท่านหกสิบสี่หกสิบห้าได้แล้วแต่เวลาไปตลาดเนี้ยเท้าเขาเดินมากๆอะเท้าเขาชอบชาค่ะแล้วรองเท้าหลุดออกจากเท้าเมื่อไหร่ก็เขาไม่รู้เลยคุณหมอมีจะพอจะมียาแนะนำไหมอะคะที่แบบว่า
ค่ะ อ๋อถ้า
ชา
ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าคุณยายเป็นเบาหวานหรือเปล่าหนูเคยไปเช็คเลือดเจาะดูเปล่าคะคุณยายเป็นเบาหวานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่
ทีนี้ถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยนะแนะนำให้หนูซื้อรองเท้าชนิดที่ไม่หลุดง่ายให้คุณยายได้ไหมคะ เพราะว่าถ้าคนเป็นเบาหวานเนี่ยถึงถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเบาหวานนานๆแล้วไม่ควบคุมระดับน้ำตาลดีๆเนี่ยนะคะก็จะทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตรงบริเวณปลายมือปลายเท้าเนี่ยมันไปเลี้ยงได้ไม่ดีพอไปเลี้ยงได้ไม่ดีเส้นเส้นประสาทที่อยู่ปลายมือปลายเท้าไม่ได้อาหารเมื่อมันไม่ได้อาหารมันก็จะเป็นโรคเหน็บชาแล้วก็จะทำให้เขาไม่เจ็บเพราะฉะนั้นนี่เวลาเขาไปเจอตะปูตำหรือเขาไปเจอถ่านแดงๆเข้าเขาก็จะแบบว่าเขาเขาก็จะเดินเดินไปเฉยเลยโดยที่ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรเพราะเส้นประสาทเขาไม่ทำงานเพราะนั้นเมื่อเขาเจ็บเพื่อเขาไม่รู้อย่างเรานี่เราไปเหยียบอะไรที่ของร้อนๆเข้าแล้วก็กระโดดเหยงเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าคนพวกนี้เนี่ยเวลาเขาเขาเหยียบอะไรเขาก็ไม่กระโดดเหยงเพราะเขาไม่เจ็บอะค่ะก็เลยทำให้เขาแบบว่าเอ่อถูกถูกถ่านเผาไหม้บ้างถูกตะปูตำจนกระทั่งเป็นหนองเป็นหนองเป็นอะไรเขาก็ไม่เจ็บแล้วเขาก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งก็ต้องตัดขาทิ้งเพราะว่ามันลุกลามไปใหญ่โตเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานหมอแนะนำอันที่หนึ่งต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ดีพยายามให้ทานของหวานอันที่สองคือหารองเท้าที่หนูคิดว่าใส่แล้วสามารถที่มันไม่หลุดง่ายใช่เป็นรองเท้าแคชชูสำหรับคนเป็นเบาหวานโดยเฉพาะเนี่ยอันนี้จะดีสำหรับเขามากเลย
ใช่ ค่ะ
นะคะค่ะ
แล้ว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 แบรนด์ซุปไก่อะแบรนด์แบรนด์แบรนด์ซุปไก่สกัดจะเหมาะไหมคะสำหรับเด็กแบบประมาณขวบหนึ่งถึงสองขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างที่หมอบอกอะค่ะถ้าเด็กทานอาหารได้ครบห้าหมู่หลักของแบบนี้ก็ไม่จำเป็นเลยค่ะเพราะมันเสียเงินเปล่าถ้าพูดทำถามว่าดีไหมก็บอกว่าดีมันก็เป็น
อ๋อยังไม่จำเป็น
amino acid ตัวดีๆอะนะคะแต่ทีนี้มันก็มีอยู่ในอาหารทุกอย่างอยู่อยู่ในไข่ขาวอย่างที่หมอเคยบอกไข่ขาวของคนเรานี่ก็จะมี amino acid ที่อยู่ใน bran นี่เหมือนกัน
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกกินไข่ได้ทุกวันเนี่ย bran ก็ไม่จำเป็นเลยค่ะแพงกว่าเปล่ากินไข่ลูกนึงถูกกว่า
อ๋อ
เอาไว้ถ้าวันหลังถ้าไข่มันราคาแพงขึ้นมากขึ้นก็ไปกิน bran ละกันนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ก็หมดเวลาพอดี <laughs> เอาเป็นว่าเรากลับมาต่อกันในสัปดาห์หน้า
เดี๋ยวคราวหน้าหมอคิดว่าหมอจะต้องเริ่มพูดเรื่องการเลี้ยงดูเด็กยังไงที่เติบโตเป็นวัยรุ่นแล้วไม่มีปัญหาดีกว่าเพราะตอนนี้เด็กวัยรุ่นเนี่ยพอพอเป็นพอโตเป็นวัยรุ่นทีไรมีปัญหาทุกทีเลยเป็นเพราะว่าแล้วเราก็มานั่งแก้ไขตรงปลายทางอ่ะคุณเล็กความจริงแล้วมันควรจะดูแลกันมาตั้งแต่เด็กๆนี้มันก็จะมีหัวข้อที่ว่าเราจะต้องทำยังไงเนี่ยนะคะอยากจะให้พ่อแม่ฟังสักนิดนึงพ่อแม่ที่คิดว่ากำลังจะมีลูกเพราะว่าของแบบนี้มันต้องดูแลตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เกิดเลยเพื่อจะว่าให้เขาผ่านพ้นวัยรุ่นไปได้อย่างสบายสบายบื้อหมายถึงว่าไม่มีปัญหาให้เราต้องมานั่งเดือดเนื้อร้อนใจ
อืม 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 ค่ะ
นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตามกันได้ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอหนุ่ยนะคะ แพทย์หญิงวราพร พันธุมโกมลค่ะ คุณหมอแพทย์ประจำคลินิกวัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดีอยู่ที่ศูนย์คลินิกของโรงพยาบาลรามาด้วยเป็นคลินิกวัยรุ่นหมายเลข
ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ อันนี้เป็นเบอร์ฮอตไลน์นะคะสำหรับโทรมาคุยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับปัญหาวัยรุ่นค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ พร้อมกับเป็นเบอร์โทรที่สำหรับนัดเข้าคุยกับหมอหนุ่ยที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข